ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับ Image Head Channel นะครับช่วงนี้ก็ห่างหายกันลงคลิปไปนานสักนิดนึงนะครับ ก็ดีว่าติดงานแต่งนะครับจะแต่งงานแล้ว ก็จะมารีวิวนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นของแบบ Marvel เข้าเยอะมากนะเป็นพวกซูเปอร์ฮีโร่จะเยอะสักนิดนึงนะปอพีไว้ อันนี้ ไม่ไม่ใช่ของใหม่นะเป็นแบบเป็นตัวที่ออกมานานแล้วนะครับเป็น She-Hulk นะครับที่หามารีวิวเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Series เพิ่งเข้ามาได้สองตอนนะครับใน Disney Plus ก็สนุกใช้ได้เลยนะครับเปิดตอนแรกมาก็ ว้าวๆกันเลยทีเดียวนะฮะ นะครับแต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน comic นะครับไม่ใช่เป็นเวอร์ชันของ Series ใน Disney ซึ่งเวอร์ชันใน Disney ก็ออกมาแล้วนะเป็นเป็นตัวที่หน้าเหมือนแบบ นักนักแสดงใน Series เลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็ชื่อว่า Jennifer Walters นะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ Bruce Banner หรือว่า The Hulk นั่นเองก็การที่ได้รับพลังมาก็ได้มาจากประสบอุบัติเหตุนะครับแล้ว ตอนนั้นนั่งรถไปกับบูสนะครับแล้วเลือดของ The Hulk เนี่ยไหลเข้าไปในแผลนะแต่ว่าเป็นญาติกันก็เลยรับรังสีแกมมาได้ จนกลายเป็น She-Hulk นั่นเองเป็นฉายาที่ พวกสื่อตั้งให้นะครับก็เลยตั้งชื่อว่า She-Hulk แล้วก็ได้พลังแบบว่าค่อนข้างโกงนะเหมือนแบบว่าไง สามารถควบคุมความโกรธได้นะครับจะตัวใหญ่ตัวเล็กเมื่อไหร่ก็ได้เลยพละกำลังก็เยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นรอง The Hulk นะครับ อ่านี่ด้านหลังกล่องนะฮะ เป็นสมาชิกทีม Avenger ด้วยมั้งถ้าใน comic แล้วก็พวก A-Force อะไรพวกนี้นะก็ถือว่า เป็นตัวที่มีบทบาทเลยทีเดียวสำหรับใน comic นะครับแต่ว่าทาง Series เนี่ยจะเป็นไงก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมา unbox ดูให้นะกันนะครับวันนี้ก็ไม่มี buff ไม่มีอะไรมาให้เลยนะเป็นตัวเปล่าๆเลยที่แถมมาก็มีมือหนึ่งคู่นะครับแล้วก็เป็นหัวแบบโกรธนะครับมาเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ อ่าโอเคแกะออกจากกล่องมาแล้วนะครับตัวนี้ที่ผมได้มา เป็นมือหนึ่งนะครับราคาก็ เจ็ดแปดร้อยเองนะครับที่ได้มาตัวนี้ไม่ได้แพงมาก นะครับผมซื้อมาก่อนที่ Series มันจะเข้าแต่ว่าไม่มีเวลาก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีเวลามาถ่ายเลยของเล่นดองมาเยอะมากแล้วมาเวลกับ ดี ซี เข้ามาเยอะเลยนะครับช่วงนี้อนิเมะก็รอกันไปก่อนนะอยากให้รีวิวตัวไหนก็บอกได้นะครับเดี๋ยวไปหามารีวิวให้ อ่ะมาดูกันที่ body ก่อนเลยนะครับตัวใหญ่มากนะบอกเลยว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าหนึ่งต่อสิบสองทั่วไปอ่ะถ้าเล่นถ้าเล่นกับสเกลหนึ่งต่อสิบสองของ Hasbro ผมคิดว่าน่าจะ สูงเกินอ่ะอันนี้น่าจะแบบอยู่ราวๆพวกเมกาเลยทีเดียวนะครับเนี่ยตัวใหญ่นะเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูว่า สูงประมาณกี่เซนติเมตรนะครับ ประมาณนะ อยู่ที่ประมาณสิบ หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดเซนเลยเกือบเกือบจะสิบแปดเซนเต็มๆอะฮะ ตัวใหญ่มากเพราะว่าในเรื่องก็เป็นคนที่ตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวจะลองเทียบกับพวกกัปตันอเมริกาให้ดูแล้วกันนะอันนี้รีวิวก่อน อ่ะด้านด้านจุดขยับเฮ้ยอ๋อนึกว่าได้นึกว่านึกว่าได้ตำหนิมาไม่ใช่นะ นี่นะครับก็จุดขยับก็แข็งแรงนะครับตามสไตล์ Hasbro นะครับ ของ Marvel Legends หัวได้อ่ะดูใกล้ๆหน้าตาก็เขียวถือว่าเขียวมากนะใน Series มันยังไม่ได้เขียวขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นคนแสดงเนาะแล้วก็ตัวในที่เป็นโมเดลที่เป็นเวอร์ชัน Series ก็ไม่ได้เขียวขนาดนี้นะครับทรงผมก็จะคนละแบบกันด้วย ของใน Series อ่ะผมมันจะเป็นผมหยิกผมสั้นกว่านี้แต่เวลากลายเป็น The Hulk ก็ผมสวยเลยทีเดียวผมยาวขึ้นนะครับ อ่าชุดก็เป็นเสื้อกล้ามขาดๆนิดนึงนะกล้ามท้องนี่ชัดเจนนะซิกแพค กางเกงนี่ขาดลุ่ยมาเลยนะครับ <laughs> ในใน Series มันใส่สูทนะใส่สูทแบบสูทคนอะแบบเป็นทนายเนาะอ่ะเดี๋ยวดูด้านจุดขยับแล้วกัน หัวขยับได้ประมาณนี้นะฮะ มันติดผมอะมันเลยแบบหมุนได้ไม่สุด อ่ะขา นี่นะครับ จุดขยับดีมาก นะครับเซตท่าน่าจะสนุกเลย กางได้ด้วยเยอะเลย แล้วก็ตรงข้อเท้านะครับเป็นเท้าเปล่านะอันนี้ นี่ปรับได้ประมาณนี้ แต่มันจะพลิกซ้ายขวาไม่ได้เนาะ เอากระดิกเท้าขึ้นลงได้อย่างเดียวอ่านี่ปรับ ปลายลงได้ด้วย นี่นะครับ โอเค ถือว่าขยับได้เยอะเลยนะครับอกด้วยนะเออลืมส่วนอก เนี่ยอกบิดได้เหมือนทำท่า เหวี่ยงจะต่อยอะไรแบบนี้นะครับ เป็นคุยๆอะไรเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดู อะไรที่แถมมาบ้างก็จะมีอะดูหัวก่อนแล้วกัน นี่นะครับเป็น เป็นอีกหนึ่งหัวนะครับ หน้าตาแบบซีเรียสเนี่ยดูดีดวงตาจะเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันแบบกัดฟันนะ ก็คือทำให้หน้าดูแบบโหดมากกำลังจะต่อยใครสักคนอะไรแบบนี้ เป็นคุยๆอะไรเนี่ย อาจจะเป็นของที่มันเก่าแล้วนะครับ อ่านี่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูว่าหน้าจะเป็นไงเวลาอยู่กับ body อ่าเวลาอยู่กับ body แล้วโหดขึ้นเยอะเลยเนี่ยนะครับดูทรงพลังมาก นี่นะครับ เออดูเท่เอ้ยผมว่า body ตัวนี้โอเคเลยนะ สวยเลยอะ เล่นสนุกมือด้วย เนี่ยเท่เลยนะพอเราเสร็จ ใช้ได้ใช้ได้ อีกอุ้ย หาย อ่ะอันนี้เป็นมือคู่หนึ่งที่แถมมาจะเป็นมือเหมือนลักษณะ อ่ากำลังจะจับอะไรแบบนี้แต่ว่าเป็นกำแบบหลวมๆนะครับน่าจะเอาไว้ใส่พ็อปใส่อะไรเพิ่มได้อาจจะถือกระบองถือไม้ถืออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ก็ถือว่าค่อนข้าง กว้างอยู่ในการจะจับปืนหรือว่าอะไรพวกนี้แต่ก็ น่าจะพอจับได้อยู่นะครับ อ่าแบบนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูสักหนึ่งข้างแล้วกันนะ อ่าเวลาอยู่กับ body ก็จะ ลักษณะเป็นประมาณนี้ อ่าเป็นอย่างนี้นะครับ แบบว่าผีหลอกแฮ่ <laughs> นี่นะครับพลิกข้อมือได้ อ่ะโอเคก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเทียบกับงาน เอ็ม แอล ตัวอื่นให้ดูแล้วกัน อ่าอันนี้เทียบกับ ฮีโร่ที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันก่อน ก็เคยอยู่ทีมเดียวกันด้วยนะอันนี้ก็เป็นกัปตันมาเวลนะครับ ดูดิสเกลคือต่างกันมากยืนให้มันตรงๆหน่อยนี่นะครับ ถ้ายืน <laughs> ยืนเทียบกันตรงๆเนี่ยแบบอยู่ที่ประมาณหัวไหล่เองอะ กับกัปตันมาเวลนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันหนังเนาะ เอ็ม ซี ยู เนี่ยนะครับสูงต่างกันเยอะเลยถ้าเป็นตัวผู้ชายล่ะอันนี้ก็เป็นกัปตันอเมริกา อ่ะกับกัปตันอเมริกาก็ประมาณนี้แต่ทำให้ขาตรงๆก่อนถ้าเทียบกับกัปตันอเมริกานี่ก็สูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็อยู่ประมาณลูกตาได้ไหมประมาณดวงตานะประมาณดวงตาของชีฮักนะครับแต่ถ้าเป็นตัวกัปตันมาเวลนี่อยู่ประมาณหัวไหล่เลยนะครับก็ เป็นผู้หญิงที่ร่างใหญ่มากเพราะว่าเป็นเดอะฮักอะเนาะ นะครับสเกลก็ประมาณนี้นะเทียบกัน นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชีฮักเป็นเวอร์ชัน comic นะครับเดี๋ยวถ่ายภาพสวยๆหลายๆมุมให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับตัวนี้ก็เรียบง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรที่จะต้องรีวิวเยอะมากนะครับก็รีวิวได้แต่ ตรงตัว body นะครับพวกสีแล้วก็จุดขยับต่างๆนะครับของที่แถมให้มาก็ประมาณนี้หน้านี้ก็ไม่ไม่ค่อยยิ้มนะเหมือนอมยิ้มมากกว่านะครับแล้วก็มืออีกสองคู่นะครับ โดยรวมตัวนี้ถือว่า ผมว่าสวยเลยแหละ body สวยมากนะครับเล่นๆก็สนุกด้วยนะครับมันดูทะมัดทะแมงดีนะแล้วตอนนี้ Series ก็กำลังมาด้วยนะครับก็น่าจะมีหาเก็บไว้นะเอามายืนคู่ทักก็เท่ดีนะครับอ่าโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามกันนะครับฝากช่อง Image Channel ด้วยนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเพจใน Facebook นะครับชื่อว่า Image Head Channel เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นแชร์เกี่ยวกับข่าวสารนะครับเกี่ยวกับพวกโมเดลของเล่นหรือว่าหนังต่างๆของสะสมนะครับเข้ามากดไลค์กันได้ส่วนอีกเพจหนึ่งนะครับอยู่ใน Facebook เช่นเดียวกันชื่อว่า Image Head Store นะครับก็บางตัวที่ผมรีวิวเสร็จเนี่ยผมก็จะไปขายในเพจ Image Head Store นะครับรับรองว่าราคาถูกใจมือใหม่หัดเก็บแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ